อยากรู้กันไหมครับว่ารายได้ของ Apple ที่ขายกันทั้ง iPhone iPad MacBook หรือว่า iPod อะไรพวกนี้มันมีรายได้เท่าไหร่กันในปีที่ผ่านมา คลิปนี้แหละครับผมจะมาเล่าให้ฟัง เพราะล่าสุด Apple ได้รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ปีนี้จะเป็นอย่างไงไปดูกันเลย ทาง Apple ได้ประกาศผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 2020 นี้มีสถิติใหม่ด้วยนะ รายได้อยู่ที่ 64,698 ล้านดอลลาร์ กำไรอยู่ที่ 12,673 ล้านดอลลาร์ และสถิติใหม่ที่ว่านั่นก็คือ Mac ทำรายได้สูงสุดเลยทีเดียว แต่ก็ยังลดลงจากปีที่แล้วนะ รายได้ผลประกอบการของ Apple ในช่วงเวลาเดียวกัน Apple ยังคงได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง แต่รายได้การผลิตอย่าง iPad Mac อุปกรณ์สวมใส่รวมไปถึงรายได้จากธุรกิจการบริการก็เติบโตอย่างมาก แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ มันก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้ว อันนี้ไม่รวม iPhone 12 นะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาขายอะไรไปบ้าง iPhone ขายไปได้ 26,444 ล้านดอลลาร์ Mac ขายไปได้ที่ 9,032 ล้านดอลลาร์ iPad 6,797 ล้านดอลลาร์ อุปกรณ์สวมใส่บ้านและอุปกรณ์เสริมน่ะ 7,876 ล้านดอลลาร์ ส่วนในเรื่องบริการก็ได้ถึง 14,549 ล้านดอลลาร์ ก็ไม่เลวนะ แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจมันอาจจะยังดีไม่พอนะ เราเป็นคนธรรมดาเห็นตัวเลขมันก็อาจจะหูมันก็สูงนี่ แต่นักธุรกิจอาจจะไม่คิดแบบนี้ หลังจากนี้แหละน่าจับตามองมาก เพราะ iPhone 12 ได้รับเสียงตอบรับดีเลยทีเดียว เชื่อว่า Product Apple นี้แหละจะทำรายได้มากแน่นอน ด้วยเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารแบบ 5G ชิปก็แรงนะ A14 Bionic สีสันสวยงามน่าจับจ้องมากเลยใช่ไหมล่ะ ผมยังอยากได้เลย ถ้าใครอยากได้ก็ต้องอดใจรอนิดนึง ประเทศไทยก็ต้องรอกันหน่อย สุดท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ผลประกอบการเพิ่มเติม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว